เอาไล่แม่เบาๆหน่อยนะ
เออเบาเบาได้เบานะ มันบอกให้เราว่าหยุดนะ จะส่งเพื่อนมาเจรจานะ จันไรไหมล่ะ
อันนี้แม่เริ่มเลย
แม่เอาหนักๆจะได้จะได้ปิวไปหลายๆอัน
จริงๆ จันไรมากบอกเลยจันไรมากไอ้ชิบหายบอกให้จะมาเจรจาแล้วยังไง ของเราไปอีกแล้วของเราไปอีกแล้วดูสิ
เออมันตาย
สดุดีทุกครั้งปวดใจทุกครั้งประเทศเราทุกคนก็รู้อยู่ว่า อ่าทหารแนวหน้าเนี่ยเขาไปทำเพื่อเราแบบว่า ไปพลีชีพเพื่อประเทศชาติ ก็ต้องฝากผู้ใหญ่ในบ้านเราแล้วนะตอนนี้เอาจริงๆนะถ้ามันยืดเยื้อมากกว่านี้มันต้องชิบหายแล้วบ้านเราอะ เพราะว่ามัน ทุกคนเศรษฐกิจทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็ไม่กล้ามาแล้วประเทศไหนที่มันมีการ สงครามกันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องสะดุดถูกไหม ถ้าสมมุตินะ สมมุติแม่มีอำนาจนะ เรารู้นี่บ้านฮุนเซนอยู่ที่ไหน เรารู้นี่ไอ้ฮุนมาเน็ตอยู่ตรงไหน ใครเรามีตั้งเยอะแยะ ถามหน่อยว่าบ้านมันน่ะสู้อะไรบ้านเราได้บ้าง ความจนมันก็รวยอยู่คนเดียวบ้านมันนอกนั้นจนทั้งประเทศไอ้ชิบหาย ถูกปะถูกปะกูขึ้นนะเนี่ยกูขึ้นนะเนี่ย แล้ว อาวุธเราก็เยอะกว่าเขากระสุนเราก็มากกว่าเขาทุกอย่างมีเหนือหมดสมองเราก็ฉลาดกว่าเขา
แม่แต่
ความเจริญเราก็เจริญกว่าเขา
แต่แม่เขารับบทเหยื่ออยู่นะ
ฮะ
เขารับบทเป็นเหยื่ออยู่
ก็จะไรไง สัตว์ทุกอย่างเนี่ยแม่เปรียบเสมือนสัตว์นะลูกนะ สัตว์ป่า มันเหมือนกับมันจะมาเล่าอะไรให้ฟังคนที่ฟังคือควายนะ สัตว์ชนิดอื่นเขาไม่ฟังนะ
เออ
อย่างที่พี่หนุ่มพูดเลยคือคนที่ฟังมันก็คือควายนั่นแหละ ที่ฟังถูกป่ะ ฟังไอ้คนที่เขามีสมองเขาไม่ฟังอยู่แล้วโดยเฉพาะ ซี เอ็น เอ็น โอ้ยอีดอก กูอยากจะถามหน่อยเอาไปลงซื้ออีอีเปรตนั่นก็จ้องแต่จะแถลงข่าว พอมึงปั๊บแถลงปุ๊บโอ้โห แสดงเก่งอีสัตว์ แสดงเก่ง
แม่บอกก่อนแม่บอกก่อน
มันเป็นอุบัติเหตุพ่อมึงเด็ก อุบัติเหตุพ่อมึงเด็ก
จากจากใจแม่ตอนนี้คือ
มันอัดอั้น ก็บอกไงสมมุติถ้าแม่มี
อำนาจ
อำนาจ ไม่ยากเลยบ้านมึงอยู่ตรงไหนไข่ลงตุ้มเดียวจบเลยอะถ้าสองอีสองหน่วย ฮุนเซนกับลูกมันเนี่ยนะ ตายห่าเนี่ยนะ สงครามไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนบ้านเขาไม่มีสมองเออ เราเราก็ต้องก้มต่ำนิดนึง เขาไม่คิดอยู่แล้วบ้านเมืองมันก็จะอดตายอยู่แล้วให้คนกลับไปกลับไปน่ะไม่อดตายกันทั้งนั้นแหละ แล้วเอาไข่ไปหย่อนน่ะถามว่าโอ้โหบ้านเราตายห้าพันคนทหารโอ้ยอี สัตว์กับหมาเออ ของมันน่ะสิ จริงๆแม่ขึ้นไม่รู้หรอกว่าอะไรจะกระทบแม่ แม่พูดอย่างเงี้ยแม่พูดออกมาจากใจจริงๆแม่ไม่กลัวแม่ไม่กลัวเพราะแม่ไม่ไปบ้านเมืองมันส้นตีนอย่างนั้น กูอยู่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยกู perfect ที่สุดกูเกิดกี่ชาติกูก็จะเกิดเป็นคนไทย ฝากถึง นี่แหละ
ฝากถึงใครฝากถึงใคร
ผู้มีอำนาจ
นี่แหละ ฝากถึงผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราด้วยมันต้องจบแล้วค่ะ
แม่อยากให้จบเร็วๆวันนี้ไหม
มันต้องจบเพราะว่าปีใหม่เขาก็อยากสังสรรค์กับครอบครัวเขาไหมถูกไหมฮะ สงสารทหารกับคนที่อยู่ตะเข็บชายแดนชาวบ้านที่อยู่อะหนูมันมีความสุขตรงไหน
บางคนบอกว่า ใช้สันติวิธีแม่
มันสันติกับมันเหรอ เอาอะไรมาสันติก่อนเอาอะไรมาสันติก่อน พูดไม่รู้เรื่องอ่ะคนคนไม่มีสมองคนมันไม่ใช่มนุษย์อะเอางี้ดีกว่า มันไม่ใช่ศาสนาพุทธไม่ต้องคุยอย่างนี้ไม่ต้องคุยเอาให้จบเอาให้จบตีงูอย่าตีให้หลังหักเดี๋ยวมันแหวงกัดเราเอาให้มันตายเลยค่ะ จบข่าว
เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะตั้งโต๊ะเจรจายุติการยิงแม่มอง
ไม่ต้องจ้าไม่ต้องเจรจาหลายรอบเราเสียเวลา
เขาจะมีมือที่สามมีประเทศที่สามอะไรมาช่วยไหม
โอ้ยมือที่สามมือที่สี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสือก เอาจริงเอาประเทศเราเนี่ยให้จบ
มันจะมีผู้หวังดีอะแม่เออ
อ่ะในฐานะแม่ที่แม่
พวกหวังดี
เออ
กูไม่เคยเห็นมีใครรักประเทศไทยกูเลยอีดอก
เออ
แต่ละไม่มีใครรักเลยอ่ะอ่ะกูดูข่าวแล้วดูนั่นดูนี่ทำไมไม่มีใครรักประเทศไทยเลยเอาวงอาวุธส่งกันมาโน่นนี่นั่นเราดูแล้วแบบว่าอย่ามาปลอมสิกูก็กินข้าวเหมือนมึงกันแหละ
อ่าแม่รู้สึกไงเวลาตื่นมาต้องเสพข่าวนี้ทุกๆวันแล้วมัน
จริง แม่ปวดหัวใจทุกครั้งที่ต้องสดุดีให้กับทหารจริงๆเราแบบ ไม่รู้ว่าฝากด้วยนะฝากด้วยนะอยากให้จบเร็วๆเราทำจบได้ค่ะไม่ต้องมาเดี๋ยวเอาหนังสือมายื่นไอ้นั่นมาเจรจาไม่ต้องแล้วค่ะเอาให้จบค่ะ
อ่า อ่า
แรงแล้วจบแล้วก็ ตาย
อ่าแม่มีอะไรจะ
ขอให้แม่งตาย
อ่าแม่มีอะไรจะฝากถึงมาลีไหมครับเพราะว่า
อ๋ออีอีเปรตเหรอ
อ่า เพราะเขาเป็นโฆษกเขาเป็นโฆษก
เขาเป็นคนส่ง
เขาเป็นโฆษกแม่เขาเป็นโฆษก
เขาเป็นคนส่งกองทัพนะ
อีนี่นะ เวรกรรมถ้ามีจริงนะ อีนี่ตอนที่มันจะตุยนะ มันจะต้องทรมานสุดๆคือรู้เห็นทุกอย่างปากพูดไม่ได้ตีนมือไม่มี
อ่า
มะเร็งแดกทั้งตัวเชื่อไหมเชื่อไหมคนแบบเนี้ย
อันนี้แอบแช่งค่ะแม่
แอบแช่งแช่งแม่ทำบุญเยอะมาก หนู แม่ไม่ไม่เคยแช่งใครนะเอาจริงนะแต่แม่ขอแช่งอีเปรตเนี่ย
อ่า
ไม่อยากจะเอ่ยชื่อว่าเป็นเสนียด
อ่า
เลวเลวมากเลวจริงๆอยากจะด่ามากกว่านี้แต่ก็กล้องเยอะไง
อ่า
กล้องเยอะแม่ก็ไม่กล้าแสดงออก
แม่ แม่กลัวไปว่าพอสัมภาษณ์ไปโอ้โหทัวร์มาแน่แม่อ๋อ
เออใช่ทัวร์มา
ฝั่งนู้นจะ
มา
แน่นอน
โจมตีเราอะไรเงี้ย
จอมเลยกูไม่เคยกลัวเอาจริงพูดไม่กลัวกลัวแล้วไม่พูดจ้ะ
เออ
จริงๆเพราะกูคนไทยกูกรีดออกมาเนี่ยเลือดกูเป็นกระหนกเลยนะเป็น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 ไทยเลยนะ
อ่า
คือมันทุกอย่างอ่ะมันปลอมละหมดมันโกงละหมดคนขี้โกงอย่างเงี้ยไม่ต้องคบค่ะไม่ต้องเจรจาค่ะจบค่ะอย่าตีให้หลังหักค่ะเอาให้มันตุยเลยค่ะ
อืม จริงๆแม่สงสัยไหมว่าทำไมบ้านเขาถึงไม่ได้ข่าวสารเหมือนที่ทุกคนเขารู้กัน
เออใช่
เหมือนว่าได้แต่สิ่ง
เหมือนเหมือนเหมือนบ้านเรา
fake news อ่ะอืม
ก็มันควายไงลูก มันฟัง มันควายไงอืมคนที่ฟังมันก็คือควาย
เออ
พูดได้คำเดียวเลยควาย
เออ
จบเนาะ
อ่าให้แม่ให้แม่กำลังใจทหารก่อน
แค่นี้กูก็เดี๋ยวก็ทัวร์ลงกูแล้วล่ะ
อ่ะแม่ให้ให้กำลังใจ
แม่ให้กำลังใจทหารหน่อยให้กำลังใจทหารหน่อย
แม่ให้กำลังใจทหารหน่อยตอนนี้กูแบบ
หนักสุด
กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
ขอบคุณขอบคุณพวกเราอ่ะกินอิ่มนอนอุ่นกันทุกคนก็เพราะว่า ทหารแนวหน้าที่ไปพลีชีพให้พวกเราเนี่ยไม่รู้กี่สิบนายแล้วเพราะช่วงเพราะเพราะฉะนั้นนะพวกเราอ่ะ ก็ต้องแบบรักทหารให้มากๆแล้วก็มีอะไรที่ทหารขาดเหลือพวกเราต้องช่วยกันเกิดกี่ชาติพวกเราก็ต้องเป็นคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยช่วยเหลือกันโดยตลอดไม่ว่าจะน้ำท่วมไฟไหม้ไม่ว่าจะแผ่นดินไหวหรือว่าเขมรเนี่ยเห็นไหมองค์กรทุกองค์กรพวกเราทุกคนช่วยกันไปไปเอาส่งอาหารส่งเสบียงกันไปทุกสิ่งทุกอย่างประเทศอื่นไม่มีนะเว้ยไม่มีนะเว้ยประเทศไทยเราสุดยอดที่สุดและ perfect ที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นน่ะพวกเราต้องรักกันเข้าไว้ถ้าพวกเราไม่รวมตัวและไม่รักกันน่ะ เราไป ให้ท้ายคนอื่นอย่างเงี้ย แล้วไทยจะเป็นไทยได้ยังไงอ่ะ เนาะประเทศเรา ฮุบแม่งมาเลยถ้าไอ้ไอ้เขมรไอ้สองตัวไอ้ไอ้ฮุนเซนกับไอ้ฮุนมาเน็ตมันเสียเนี่ยฮุบประเทศแม่งเลย
อืม
เอามาเป็นของเราเป็นเมืองขึ้นแม่งเลยเออไม่มีเหี้ยอะไรก็เอามาก่อน
เออ คนคอมคนคอมเมนต์ว่านายกไฮ
หืม
นายกหญิง
เป็นนายกหญิง
กูอยาก
นายกหญิง
กูอยากจะไปเรียนต่อมากเลยนะ
ทำไมทำไมอยากอยากอยากเป็น
นี่ไงเขากำลังจะเลือกตั้งแม่
นายกหญิงคนล่าสุด
จะเลือกลงลงเลือกตั้งเลยแม่
ฝากด้วยนะคะ
เอ้ยเบอร์เบอร์อะไรเบอร์อะไร
ฝากนโยบายเลยแม่
ฝากนะอ่านายกหนูไม่รู้หรอกว่าเป็นใครไฮไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร คือตอนเนี้ยถ้าใครได้เป็นนายก และพวกเราอย่าเบื่อนะพวกเราต้องไปลงไปลงเลือกตั้งนะจะได้ไม่เสียสิทธิ์กูไม่รู้หรอกว่าจะเลือกใครแต่กูก็ต้องเลือก เพราะดูแล้วแต่ละคนมาแล้วก็ไม่เหมือนไม่พูดแล้วก็ไม่เห็นจะทำเหมือนอย่างที่พูด ถ้าใครได้เป็นนายกคนใหม่
เออ
ทำเลยค่ะทำให้พวกเราเห็นถ้าทำให้พวกเราเห็นเนี่ยพวกเรามีโซเชียลกันทุกคนเมื่อก่อนนี้ไม่ใช่มีแค่ช่องไม่กี่ช่องตอนนี้ทุกคนเป็นสื่อหมดเพราะฉะนั้นท่านขาทำโชว์ทำอวดแม่งเลย
เออ
ทำอวดพวกเราสิพวกเราจะรักท่านมากเลยแล้วก็อะไรที่ประเทศไทย ป่วยอยู่ตอนนี้ทำให้ฟื้นขึ้นมารักษาพวกเราให้หายป่วยหน่อยรักษาประเทศเราให้หายป่วยหน่อยพวกเราอยากได้นายกแบบนั้นน่ะขอนะคะอยากได้อยากได้ ท่านพูดอะไรแล้ว ท่านก็ต้องทำถ้าท่านทำไม่ได้ท่านอย่าไปพูด
อ่า
ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวพวกเราก็มาด่ากันเองนะพวกเราพวกเรามีมีมีพวกเรามีโซเชียล
เออ
<laughs> ฝากด้วยค่ะ
พี่ไอขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องซีเกม
ซีเกม
หลายคนเลยคิดว่าแม่ไปปิดซีเกมหรือเปล่า
หลายคนถาม
เออหรือไป
บอกแม่ไปเปิดพาราเกมลูก
เออเอาเหรอเอาเหรอไม่ไปพาราเกม
จริงๆแม่ไปเปิดพาราเกม
แต่ว่าเราปิดซีเกมมาหรือเปล่า
ซีเกมอ่าเอเชียนเกมแม่ปิดเมื่อเมื่อยี่
ยี่สิบเจ็ดปี
ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์ยี่สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาแต่ซีเกมแม่ไม่ได้ไป
เออ แล้วแม่รู้สึกไงมันกลับมาเป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าคนเทิดทูน
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ที่ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แชร์แชร์แชร์กันเยอะมาก จริงๆอะสื่อโซเชียลเนี่ยสำคัญมากๆเลือกเราเลือกที่จะเล่น มันมีเล่นดีไม่ดีเยอะแยะไปและเล่นให้ดีระวังนะตอนนี้ไอ้พวกมิตรมันเยอะพวกเออเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้องฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วย ขอบคุณเด็กๆที่ที่ที่แชร์คลิปแม่แล้วก็แชร์เพลงแม่ที่ให้แม่ได้มีโอกาสได้มาทำงานในการร้องในผับอีกครั้งหนึ่ง ลูกๆกระเทยทั้งหลายของแม่ขอบคุณมากนะเจ้าเออเขาเรียก L L G
แอล จี บี ที คิว
L G B T Q น่ารักมาก อายุ ยี่สิบ กว่าๆร้องเพลงแม่ได้หมดเลย ซึ่งเพลงแม่น่ะเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีหมดแล้ว เด็กเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มันร้องได้หมดเลยแม่ถามว่ามันร้องกันได้ยังไงลูก อ๋อ พี่ๆเขาขายตะขาบให้ค่ะ ขอบคุณมากลูกๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำให้คิวงานตอนนี้แน่นแค่ไหนแม่
ตอนนี้คิวงานในผับ เดือนหนึ่งประมาณ โอ้โหสิบกว่างานนะเฉพาะในผับนะ เฉพาะในผับ
จากจากไวรัลนี้เหรอ
จากไวรัลที่ที่ที่ลูกๆมาช่วยกันร้องเนี่ย
เออ
แม่แม่แม่ไม่ต้องร้องเลยยื่นมาอย่างเดียว
เออ แม่ ยื่นมาอย่างเดียวพอ พอแม่ร้อง พอแม่ร้อง ชอบม้ามันมันไม่เอาหนูจะเอาดูดม้า
แปลงให้อีก
เออ
ก็เลยก็คุณดิจ้าก็เลยคัดตัวลดครึ่งหนึ่งเพราะว่าแม่ไม่ต้องร้อง
แม่อยากจะแจกค่าตัวคนละครึ่งกับเออแบ่งให้น้องๆ
แบ่งให้น้องๆ
อ่ะจริงๆอย่างเวลาร้องอย่างเวลาร้องในผับมันต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ขอบคุณมากลูก
เออ
ครับแม่ส่วนมากแม่จะไปร้องที่
ตอนแรกอะแม่คิดว่าแม่จะต้องปรับตัวยังไงอะเพราะว่าเด็กๆมันมองไปมันเด็กหมดเลยอะหนู ซึ่งแม่ไม่ต้องปรับตัวหาอะไรเลย แม่ขึ้นปั๊บประโยคแรกที่เหลือมันร้องอ้าวมึงส่งมา
เออเออสบาย
ส่งมาอย่างเดียวแม่แม่อย่างเดียว
เออทำมาร้องนะ
มันเบียดกันจริงๆอะมันเบียดกันเป็นพันคนเลยนะลูก
เออ
มันขยับกันไม่ได้เลยแม่ว่านะมันสีกันนะมันคงเรียบร้อยเสร็จกันหลายคน
ทำบุญอ่ะแม่แม่ทำบุญให้เขาสีกัน
สีกันอยู่เงี้ย เออกระเทยก็บอกมาอีกนะแม่เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
ทำ เออ ทำงานมาทั้งชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงที่สบายสบายที่สุดตอนร้องเพลง
สบายสบายที่สุดในการร้องเพลงขอบคุณนะเหมือนมันรู้อายุแม่ แม่ไม่ต้องร้องเยอะแม่มาฟังแล้วตั้งคีย์ให้หนูก็พอที่เหลือที่หนูร้องเอง
นี่เดี๋ยวหนูจัดการเอง
แปลว่าได้ฐานแฟนๆใหม่ๆเยอะใช่ไหมแม่
เออ ใช่ได้เยอะเลยก็เหมือนกับว่าเออมันกลัวเสียลิขสิทธิ์กันมันให้แม่ตั้งคีย์แล้วก็แม่ร้องแม่อยู่ในนั้นก็เลยไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์
อ๋อ
แม่เลิศเนาะ
อ๋อนี่วิธีการ
เออเลิศอ่ะ
เออแม่
แม่เงินแบบเลิศ
เอาแม่รู้สึกไงที่แบบเราไม่จมไม่หายไปไหนเลยแบบอ่ะกลับมาอีก
เออ
จบ
แล้วกลับ
ก็
ไม่หายแม่
มาก้าวอีกแล้วเออ
ขอบคุณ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 แม่ลอยมาเลยนะแม่ยังไม่ตาย
แม่ลอยมาแล้วเนี่ย
ขอบคุณเด็กๆก็ขอบคุณนั่นแหละอันน่าจะเป็นบุญแหละลูกเพราะว่าเราทำที่ผ่านมาเราก็
เออเออเออ
ทำบุญมาเยอะ
ตั้งใจทำงานทำบุญไว้เยอะด้วยแล้วก็เราไม่เคยคิดร้ายกับใครแล้วไม่อยากไม่จำเป็นไม่ด่าใครด่าอีเขมรอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอาอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ไอชิบหายขึ้นอีกแล้ว
ทั้งทั้งที่ช่วงนี้เรากำลังแบบเอออารมณ์ดีต้องมาเจอแบบนี้
เออ
เอ่อ
มา
เออ
งานงานเรา
ถ้าเจอที่ไรทำไมเลือดแม่มันสูบฉีดตลอดเวลาไม่รู้ว่าชาติที่แล้วกูเป็นทหารป่ะก็ไม่รู้ พูดเรื่องนี้ที่ไรกูขึ้นได้ตลอดเวลาใครอย่ามาแย่นะคำเดียวกูขึ้นตายเลย โอ้จริง
ไอ้อย่างอย่างเมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะไปร้องพารา
พาราลิมปิก
มันต้องเตรียมโชว์ยังไงเพื่อให้เป็นที่จดจำ
ชอบไหมแม่
แม่แม่เอาความไอ้นี่เลยแม่ร้องเพลงเดียวเพื่อเปิดเลยลูก
เพลงอะไรแม่
เพลงอะไรวะ
แม่ร้องเพลงเดียวกับมิลลิร้องกับมิลลิเลยเพลงเฮ่เฮ่
แม่
แล้วแม่จะทำไทยประยุกต์เดี๋ยวอีเหี้ยเขมรมันก็คิดว่าเราไปก๊อปปี้มันอยู่
บอกไปเลยว่าโชว์เราเป็นแบบไหนแม่
เดี๋ยวมันว่าเราอะเอาชุดไทยมาก๊อปปี้มันส้นตีนเหอะอันนี้กูคิดเองค่ะ
แม่คือ
เออเดี๋ยวกูจะใส่หัวแม่ง
เออ
แล้วแม่ก็ร้องไงชอบ
บอกไปเลยว่าเป็นไทยประยุกต์
ไปไปกับมันนี่ยังไง
ไทยประยุกต์โว้ยไทยประยุกต์มึงเข้าใจคำว่าประยุกต์ไหมควาย เนาะ
แม่ว่าใครอ่ะ
ฮะเขมร
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวรอดูพลาเนาะ
โอเค
เมื่อไหร่
เอาเหอะ
ผลิตผลิตกับมิลลี่ใช่ไหม
นะคะแม่
วันที่ยี่สิบลูก
อ่า
ยี่สิบเปิด
ยี่สิบมกรา
กับมิลลิใช่ ยี่สิบมกราใช่ค่ะ เพลงเดียวเลยนะลูกนะ
ที่เปิด
แล้วแม่ใช้แดนเซอร์สี่สิบคน
รอดูเลยแม่
ไม่ใช่ร้องเพลงชอบมาแล้วก็เดินลงเวทีหรอแม่หรือว่าไง
สี่สิบคนเต็ม
แม่แม่ลูกลูกขอเพลงเชฟบ้านหน่อยแม่
ฮะ
อ่า เดี๋ยวแม่แม่แม่ต้องต้องพร้อมโซเชียลต้องพร้อม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ต้องต้องเชื่อต้องพร้อมต้องพร้อม
เออโซเชียลต้องพร้อม
อ่า
อ่า
คี
ล้างเช็ดฮะอะไรนะ
ยังไงนะแม่เอาใหม่
ฮะ ล้างเช็ดหรือเช็ดบ้า
เชฟมาเชฟมา
เจ๊บ้าเจ๊บ้า
ช้างน้ำคุณชอบไหมคะช้างน้ำตัวเมียแต่ดัน ชอบเลียตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนะ ช้าง
แม่มันเลิศ
โอเคโอเคเลิกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อเพลงอะไรแม่เย็ดหรอ
ฮะ
ไม่
ฝากบอกอีมาลี
อ่า
ฝากบอกอีมาลี
อ่าแม่ถ่ายภาพก่อน
ไลฟ์ฟิลสบายแล้วเพจกูได้ไลฟ์
ขอบคุณค่ะลุงค่ะขอบคุณค่ะ
แดงแล้วแม่ไลฟ์สดแดงแล้วแม่
ได้แม่แม่กล้องนี้